สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูทิวาอีกครั้งหนึ่งนะครับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปนะครับก็คือกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ กฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวเช่น การมั่นนะครับ การมั่นเป็นสัญญานะครับอย่างหนึ่งนะครับที่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงตกลงกันว่าจะมีการสมรสกันในอนาคตนะครับก็เลยต้องมีการมั่นหมายไว้ก่อนนะครับแต่ว่าการมั่นจะสำเร็จได้นะครับก็ต่อเมื่อฝ่ายชายได้มอบทรัพย์สินนะครับบางอย่างให้กับฝ่ายหญิงเพื่อเป็นของมั่น นะครับ หนึ่ง การมั่นกระทำได้เมื่อชายและหญิงต้องอายุ อายุเท่าไหร่ลูก สิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับอ่าถ้าเกิดอยู่ม สี่ อย่างเงี้ยก็ยังมั่นไม่ได้ อยู่ม สาม ก็ยังมั่นไม่ได้เพราะว่าอายุยังไม่ถึงสิบเจ็ดปีนะครับ สอง ชายและหญิงแม้อายุครบสิบเจ็ดปีแล้วแต่ถ้าการมั่น กันไม่ได้ได้แก่แต่ทำการมั่นกันไม่ได้ได้แก่นะครับหนึ่งก็คือเป็นคนวิกลจริตนะครับสติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ สองก็คือบุคคลที่ เป็นบุพการีนะครับ จะมั่นกันกับลูกหลานหรือผู้สืบสันดานไม่ได้ สามก็คือบุคคลที่เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ห้ามมั่นกัน สี่ก็คือบุคคลที่มีคู่สมรสอยู่แล้ว นะครับก็จะมีอยู่สี่กรณีนะครับที่คุณครูได้กล่าวมาเนาะ ต่อมานะครับผู้เยาว์จะทำการมั่นนะครับต้องได้รับการยินยอมจากบุคคลดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือ บิดามารดาในกรณีที่มีทั้งบิดามารดานะครับในกรณีที่ มีทั้งพ่อและแม่ก็ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งพ่อและแม่ด้วยนะครับ สองก็คือ บิดามารดาเพียงคนใดคนหนึ่งในกรณีที่คนใดคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับสมมุติว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วเราก็ ให้แม่คนเดียวก็ได้นะครับหรือแม่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ให้พ่อรับรู้รับทราบหรือยินยอมคนเดียวก็ได้นะครับ และก็สามผู้รับบุตรบุญธรรมได้รับความยินยอมแก่ผู้เยาว์ที่เป็นบุตรบุญธรรม และสี่ ผู้ปกครองในกรณีที่ไม่มีบุคคลซึ่งอาจให้ความยินยอมได้ตาม ข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามนะครับหรือมีบุคคลดังกล่าวแต่ถูกถอดถอนออกจากอำนาจการปกครองนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่สี่กรณี ต่อมาหัวข้อต่อมาก็คือการสมรสนะครับเมื่อมีการมั่นแล้วก็ต้องมีการสมรส การสมรสก็คือการที่ชายและหญิงยินยอมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยา นะครับและจดทะเบียน ต่อหน้านายทะเบียนนะครับจดทะเบียนสมรสต่อหน้านายทะเบียน การสมรสจะสิ้นสุดลงเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายหรือเกิดการหย่าร้างนะครับ ถ้าเกิดสมรสไปแล้วก็จะมีผลยาวนานเลยนะครับนอกจากจะมีการหย่าหรือการตายจากกันนะครับ ข้อหนึ่งการสมรสจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ ข้อสองในกรณีที่คู่สมรสเป็นผู้เยาว์ต้องได้รับการยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้แทนโดยชอบธรรม ข้อที่สามชายและหญิงจะต้องทำการสมรสในขณะที่ตน มีคู่สมรสแล้วไม่ได้นะครับอ่าก็คือต่างคนต่างโสดถึงจะสมรสกันได้นะครับ ข้อสี่หญิงที่มี หญิงที่สามีตายหรือการสมรสสิ้นสุดลงจะทำการสมรสใหม่ อาจจะทำการสมรสใหม่ได้ก็ต่อเมื่อต้องผ่านไปแล้วไม่น้อยกว่าสามร้อยสิบวัน นะครับ อาจจะโอ้โหเกือบปีเลยนะครับกว่าจะมีการมั่นเกิดขึ้นใหม่นะครับในกรณีที่สามีตายนะ ข้อที่ห้าชายหรือหญิงที่วิกลจริตหรือศาลสั่งให้เป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถจะทำการสมรสไม่ได้ห้ามแต่งงานนะครับคนบ้าสติฟั่นเฟือนห้ามแต่งงานกัน แล้วก็ข้อที่ หกชายและหญิงซึ่งเป็นญาติสืบสายโลหิตนะครับโดยตรง ห้ามแต่งงานกัน นะ ข้อเจ็ดผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมสมรสกันไม่ได้นะครับ อันนี้กฎหมายบอกว่าห้ามสมรสกันนะครับหรือสมรสกันไม่ได้ อ่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวนะวันนี้คุณครูก็มาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับหวังว่านักเรียนจะจำแล้วก็จับใจความได้นะครับพบกับคุณครูใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ